เลนส์เฉพาะทางมีกี่ชนิด เลนส์เฉพาะทางนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่า Office Lens เนี่ย มีทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันค่ะ โดยที่เราจะแบ่งตามระยะการใช้งานนะคะ ได้แก่ระยะ Book พี ซี แล้วก็ Room ค่ะ ระยะแรกเลยก็คือระยะ Book ค่ะ Book เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมองระยะอ่านหนังสือไปจนถึงระยะคอมพิวเตอร์เลยค่ะ เน้นใช้งานคอมพิวเตอร์มากๆ เน้นกว้างแต่ไม่เน้นลึก เหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีแล้วก็งานเอกสารนะคะ ระยะที่สองก็คือระยะแบบ พี ซี ค่ะ พี ซี เนี่ยก็จะมีความลึกขึ้นมาหน่อย นอกเหนือจากจะมองเอกสารชัดเจนแล้ว มองคอมพิวเตอร์ก็ชัดแล้ว ก็ยังเห็นคนที่นั่งตรงข้ามกับโต๊ะของเราได้ชัดเจนอีกด้วยนะคะ ส่วนชนิดสุดท้ายคือระยะ Room ค่ะ Room เนี่ยก็จะมีความลึกของการใช้งานมากที่สุดค่ะ ก็คือนอกเหนือจากที่จะมองเอกสารชัดแล้ว มองจอคอมก็ชัดแล้ว ก็ยังสามารถมองระยะไกลออกไปได้อีกนิดนึงค่ะ คือสามารถใส่ในห้องประชุมเล็กๆได้เลยค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ